ค่าลูกปืนไม่อร่อยค่าเกาะ
Fleeca Bank A T M. We won't stop until we're on every corner in Los Santos, Liberty City, and every other major metropolitan area.
โอ้โห นะ มาก
But why stop there? We're putting Fleeca A T Ms everywhere. The dentist office, family planning clinics, adult novelty shops, funeral homes, and children's wards. Call today and we'll even put an A T M in your bedroom to spice things up. Stop by Fleeca Bank and learn more about our range of services that weren't possible until we lobbied for deregulation.
ต้องโกงซะหน่อยแล้วดัน นี้
Fleeca, credit cards, banking, brokerage. It's time to start paying for everything.
โกงไงวะ
เอาเก็ตมาบิน เอาฮอเลย
อืม
I ain't living long like this.
โอเคนะ
เอ๊ะ
Waylon Jennings.
เออจริง ใส่ repeater แล้วผมทรงนี้ใส่ก่อนไม่เท่ดีว่ะ เหมือนนินจาเลย
ดักฟิว
มองไม่เห็นอะไรอีกตรงนี้
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะเวิร์ด
เออ
You're trespassing! You dick! Damn!
อ้าวแม่งยิงก่อนว่ะ ใครขับฮอ
โอ้ยโดนยิง
เปิดแล้วอ่านมันเปิดแล้วอ่ะ มันเปิดกูก่อนเลยอ่ะ
เราไม่ช่วยแล้ว
จิตลองยิงโดนรถนะ <laughs> เห็นตัวประตูลอย
หมดยัง
คุ้มกันหน่อยนะเดี๋ยวจะมีรถมา
โดนซัดก่อเฮียนเลย
ป่ะ เหมือนกัน
ไม่เห็นอีกตัวหนึ่ง
รถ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 มา อ่านประมาณนี้ก็ได้ ขับรถไป
มาละ
มอไซค์จอดอยู่ไหนเนี่ย
ข้างหน้าเนี่ย
เดี๋ยวไปส่ง
เนี่ยถึงแล้วมอเตอร์ไซค์จอดอยู่เอง
แหมมึงยิงฮอเลย ยิงฮอกูวะ จะเอาใช่ไหมสัตว์ อืมอืม อืม หลบดีๆนะ อืมอืม เอานะ
อื้อหืออื้อหือ โอ้โหเหินจ้า เกือบ
อืมเกือบชนท้ายสิบล้อ
เกือบตายฟรี <laughs> เคลียร์ให้หมดก่อนนะค่อยแฮก จินยิงระวังเขาด้วยนะ
สบายสบาย
โอ้โอ้มันสั่นโอ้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  โอ้โอ้สั่นสั่นปืนสั่นยิงไม่ได้
อือหือ รถยนต์มาข้างหลัง โอ้ยต่อหน้าต่อตา
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงกูเนี่ย นี่กูอยู่ในสงครามปะวะ
เฮ้ยรถข้างหลัง
แหมยิงอย่างขวดสุดโกง
โอ้โห ติน ยิงทีพื้นสั่นเลยนะ
max health เต็มร้อย อ้าวทำไม max health เพิ่งร้อยอีกวะ
ฮะ
เนี่ย max health กูเด้งร้อยจุดร้อยทับร้อย รู้มาจากไหน
โอเค
หมดยังวะ
แฮกแล้วนะ
แอกเลย ได้แบบนี้มันเปลืองขนมเปลืองเกาะเลยอย่างงี้
ได้ลุ้นได้ลุ้น หกแปดเจ็ดสามเจ็ดสองศูนย์เจ็ด ไหนหกแปด ไม่หกแปดสักตัวอ๋อเจอละ เรียบร้อย
มูฟสินะ
มูฟสนามบินอ่ะ ตินชิวอ่ะ
แต่เอ้ยแต่พวกรถไม่เคี้ยมาขับมาขับไปยิงไปแม่งโดนกูเข้าตรงนั้น เหี้ยจริง
อืมเอาท่าไหนดีอ่านแล้วกระโดดพร้อมกันเปล่า
อืมเอาจริงเหรอ
<laughs> เฮ้ย ต้องทำได้ดิ แต่ระหว่างทางไปถึงก่อนนะ
ของใหม่
เครื่องบิน เครื่องบินดอก
อือหือ
โอ้ความเร็วแบบนี้นี่ตายแน่นอน
ใช่ถ้าชนนะตายแน่ ไม่เหลือ
เดี๋ยวกูช่วยให้มันตื่นเต้นขึ้น
อ้าว <laughs> ทำไมกูรออยู่แค่นี้เนี่ย
อืม
โอ้โหไอ้
กูรอได้
อ่านอ่านอ่าน โอ้โหตีนมันจะฆ่าเราจริงๆว่ะ
นี่ทางขวานี่มีไฮฮอไปเอาเลย
เฮ้ยเราคนเดินดิน เฮ้ยให้กูเจอที่เล่นว่ะ นี่อันอันนี้ดีกว่า
ที่เหือนเล็กใช่ไหม
เออ
กูเล่นประจำมานะ
เหินเหินมาเข้าไปพัดกูได้ถือว่าชนะ
โอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ย ตินไปซัดเครื่องบินข้างหลังก่อนดิ
อัดไปแล้ว
ซัดไปแล้วเหรอ โอ้โห รู้สึกเหมือนจรวดจะบินมาแถวๆนี้โอ้ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจรวดใครเนี่ย โอ้ดูเดือดเนาะ
ครูดาวชาลำเนี้ย
อืม รัศคุณดาวช้ากว่าซาเวจซาเวจอยู่เรื่อย
อ้าวเฮียยิงฮอระเบิดเลยแบบ
ๆเอ้ยยากูพังหมดหยุดหยุด
ไม่ไงโดนแน่นอนลูก
จะโดนกูแล้วแหละ <laughs> ใกล้ละใกล้ละ <laughs> กูถึงแล้วกูถึงข้างบนแล้วกูถึงข้างบนแล้ว
มีตัวตัวหนึ่งนะเว้ยมี
ตัวหนึ่งอ่ะ
อ่า ตายแล้วตายแล้ว โอ้เกาะฟรีจากภาษีประชาชน ได้ยาแล้ว โอ้ย
ต้องรับวุธไปดิ
อืม เดี๋ยวขอเก็บยาก่อนตังค์ทั้งนั้น
โหแล้วจะยิงให้ควันขึ้นทำไมล่ะซ่า
ไม่โดนไม่เหรอ เป็นฮอเพื่อนไม่เป็นไร
ไป เย้ในกระหนังอะ คนธรรมดาที่ไหนก็จะเอาอาปาเช่มาไล่ยิงแก๊งเลย <laughs> ยิงกันกลางเมืองด้วยนะ อันเออลงมาบนหัวนั่นแหละ
โอ้เครื่องบินแม่งบินเร็วกว่ากูเยอะเลยว่ะ
เก่งจริงพุ่งชนดิอัน
แม่งบินเร็ว
เออกูโดดลงดีกว่าวะเท่แน่นอน
เดี๋ยวกูขึ้นไปสูงๆก็แหละ
เออ
เดี๋ยวตัวใบพัดรอรับ
ได้เลยจัดไป อืม นี่ถ้ามีไททันเอ็กนี่เมืองมันคงจะสวยกว่านี้เยอะอะ
กระเป๋ามันคงเบาขึ้นไปอีกเยอะ
ใช่ แค่นี้กูก็โดนบัตรเครดิตกูลืมแล้วเนี่ย <laughs> เดือนนึงเนี่ย เจ็ดเดือนน่ะหมด
โอ้โห
ค่อยๆ ไอ้นี่ไปจ่ายไป พร้อมยัง
โดดแล้วเหรอ
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ เอาแล้วนะ
กูยังขึ้นเรื่อย
พุ่งเดี๋ยวนี้
โดด
ดูก่อนเล็งก่อน
อ้าว
จะได้ รับวุธก่อน เล็งละ ลงตรงไหน อืมต้องเลยหน้าไปหน่อยรับ โอ้โหมึงเลยไปไกลมาก
โอ้โห
<laughs>
กูไม่กางร่มด้วย
Perfect. Perfect. A pleasure doing business with you.